อ่ะพี่น้องมา มื้อนี้พ่อใหญ่ตุ่ยพามาเบิ่งกล้วยพี่น้อง กล้วยนี่มันแก่มันพอตัดไป นี่พี่น้องพ่อใหญ่ตุ่ยปลูกไว้ ต้นต้นบ่สูงเด้ นี่ต้นซ้ำนี่แหละต้นต่ำๆเป็นกล้วยไข่กล้วยไข่พี่น้องนี่กล้วยไข่ ยางมาทางพี่ตากล้องยางมาทางพี่สะท้อนแสงไปทางนั้น นี่ พ่อใหญ่ตุ่ยว่ากล้วยไข่พันพันพันนี่แซ่บแซ่บพี่น้องเพราะว่าเคยเอาเอาไปกินเอาไปบ่มแล้วเทื่อนึง ข้างในสิเป็นเหลืองเป็นใจเหลืองๆดีดีไอ้เป็นไอ้น้องทางน้องไส้เอามาแต่ไสบุนี่พ่อใหญ่ตุ่ยมาปลูกไว้ อันนี้ถือว่าแก่แล้วล่ะเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิตัดแล้วล่ะตัดไปบ่มแล้วล่ะพี่น้อง นี่ว่าสิเอาพันธุ์มันไว้ เป็นกล้วยไข่พันธุ์อิหยังหรอกพ่อใหญ่ตุ่ยลืมแล้วเดี๋ยวไปถามน้องไส้เบิ่งใหม่ เออนอนอนี่ เป็นเป็นตาเอาพันธุ์เอาหยังไว้อยู่ดิพี่น้อง นี่เวลาเขาสุกแล้วก็เนื้อเขาสิเนียนแล้วก็ เนื้อสิบ่เละง่ายแล้วก็เอ่อสีสันข้างในพวกใจกลางใจหยังจังซี่ก็สิเหลืองงามงามพี่น้องนี่ นี่ เวลาสุกแล้วสีสันเขาสิงามมากๆเลยพ่อใหญ่ตุ่ยบ่บ่ทันได้มีหลายต้นดอกพี่น้องแค่เงาเดียวเงาเดียวแค่นี้ล่ะก็สิเอาพันธุ์ไปปลูกบ้านปลูกหยังบ่ถิ่มนี่พันธุ์นี่พี่น้องงามงามเดี๋ยวให้พ่อใหญ่ตุ่ยขยายหลายๆก่อนเด้อพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวไปแจก เอ่อ คุณทางคุณก็อันทางนั้นเป็นกล้วยน้ำว้าดอกพี่น้อง แต่ว่าพออันเชี่ยเที่ยนี่ก็สิก็แก่แล้ว ก็สิพอตัดแล้วล่ะ ปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้เล่นๆปลูกกัน ไว้เล่นๆเนี่ยเห็นว่าพ่อใหญ่ตุ่ยปลูกไว้ก็พอได้กินอยู่ดิว่าแต่บ่ได้ซื้อเนาะพี่น้องเพี้ย อันนี้ก็แก่แล้วน่าจะสิพอบ่มก็สิตัดไปลงไปบ่มไปฝากพี่ฝากฝากน้องไปเอาไปให้พี่น้อง ได้อยากได้กินนำกันปลูกเล่นๆไปมันก็ได้ใส่ได้สอยอยู่จังใบจังหยังเขาจังซี่ก็พอได้ใส่ได้สอยงามอยู่ จังนี่พ่อใหญ่ตุ่ยเพิ่งปลูกบังหน้าฝนนี่ที่เริ่มปลูกพี่น้อง นี่ ใหญ่ไว้ก็งามพุ่นพุ่นนอนอเขากำลังสิออกออกมาอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดาพี่น้อง กล้วยน้ำว้าธรรมดาแหละ ก็สิเอาพันธุ์เอาหยังไว้ก็ไข่อยู่ดิพี่น้องเฮาอยู่ซื่อๆปลูกไว้ปลูกหยังเฮาบ่ได้ซื้อกิน อันนี้ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ดีอยู่บ่ได้ซื้อกิน เฮาก็เป็นแต่ปลูกไว้พุ่น ก็บ่ได้หลายดอกเพราะว่าพื้นที่การปลูกพื้นที่ใส่สอยมันก็บ่หลายเนาะหลังบ้านพ่อใหญ่ตุ่ยแค่มาเซาที่เซาหยังมาทำมาค้าขายซื่อๆแต่ว่ามีที่ว่างๆก็ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ซ้ำนี่พอได้ปลูกผักปลูกหญ้ากิน ไปบักพริกบักหยังจังซี่ก็พอได้ พอบ่ได้ซื้อพี่น้องแต่ว่ากล้วยนี่ที่พ่อใหญ่ตุ่ยเริ่มปลูกมาพ่อใหญ่ตุ่ยบ่ได้ซื้อกินจ้าเที่ยกินฮอดบ่ทันพี่น้องเอ้ย กินฮอดบ่ทัน ว่าแต่ขยันปลูกขยันหยังจังซี่จังผักจังหยัง ผักจังซี่ก็ ปลูกใส่กระถางปลูกใส่น้ำใส่หยังไว้ก็แป๊บเดียวก็งามเดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยเอาปุ๋ยมาหว่านคันงามงามไว้คือกัน เนี่ย จังข่าหรือจังจังซี่ก็ปลูกไว้อันนี้พ่อใหญ่ตุ่ย พี่น้องเบิ่งพันธุ์อันนี้พันธุ์อันนี้พ่อใหญ่ตุ่ยหว่านไว้เนาะ ไอ้ผักอีหุ่มผักอีหุ่มผักอีหุ่มหมู่นี้ หน่วยใหญ่ใหญ่แล้วก็เนื้อหลาย เนื้อหลายมากๆเลยพันธุ์ดีไอ้เนื้อหลายๆหน่วยใหญ่ๆแล้วบ่แก่เดิพี่น้องนี่นี่ เห็นบ่พ่อใหญ่ตุ่ยปลูกไว้เดี๋ยวสิเอาพันธุ์มันไปขยายไปปลูกอีกมันบ่เป็นตาถิ่มบ่เป็นตานั่นนี่เห็นหน่วยแล้วพ่อใหญ่ตุ่ยคิดว่ามันสิแก่มันบ่แก่เดิพี่น้องหน่วยบักใหญ่แต่ว่าบ่แก่เนื้อหลาย เนี่ยไว้จะเอาไปปันพี่ปันน้องปลูกเพราะว่าพ่อใหญ่ตุ่ยเห็นพันธุ์ดีเป็นผักอีหุ่ม พันธุ์อีหยังพันธุ์เกษตรอีหยังบ่นี่เพิ่นอืม จังข่าจังซี่ก็เป็นตะปลูกไว้อยู่ พ่อใหญ่ตุ่ยใช้พื้นพื้นที่ใช้สอยแค่นิดเดียวบ่กี่ตาราง ว่าแค่ จังซี่ก็สามารถเอามาปลูกผักปลูกหยังกินได้บ่ได้ซื้ออันนี้ก็เป็นข่าข่าเหลืองข่าเหลืองพ่อใหญ่ตุ่ยก็สิเอาพันธุ์เอาหยังไว้ เอาไปขยายพันธุ์ขยายหยังปลูกเวลาไปอยู่บ้านอยู่ซองก็ เราสามารถไปขยายปลูกได้เนาะ มีประโยชน์หมด นี่ จังซี่ก็มีผักอีเลิศปลูกนิดๆน้อยๆละใช้พื้นที่ให้ให้มันเกิดประโยชน์ ให้มากที่สุดละพื้นที่น้อยๆพี่น้องอันนี้พ่อใหญ่ตุ่ย มะนาวแป้นมะนาวแป้นพ่อใหญ่ตุ่ยเพิ่งทอยไอ้เพิ่งตอน เพิ่งตอนมาคิดว่า สิบ่เป็นหยังดอกนี่ซืนหมอกอกดีอยู่เพิ่งตอนเราก็เอามาซ้ำเอามาปลูกไว้แล้วนี่เห็นบ่ซืนหมอกอกอยู่คันสมมุติว่าบ่เปลี่ยนนี่ บ่รอดนี่ใบเขาต้องเหี่ยวต้องหยังแล้วนี่ นี่หน่วยน้อยๆหน่วยบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าคุ้มหน่วยหน่วยน้อยๆเม็ดก็บ่บ่มีหลายบาดนี้มีแต่น้ำเลยบีบอกน้ำแตกตวกเลยนี่ น้ำแตกตวก พันธุ์ดีขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเอาไปเพื่อพี่เพื่อน้อง แล้วก็บักเขียพี่น้องแต่ว่าบักเขียนี่ จักว่าแม่งอีหยังแนวพ่อใหญ่ตุ่ยก็บ่อยากใส่สารพิษเนาะ บักเขียนี่เป็นบักเขียพันธุ์ใหญ่บักเขียพร้าวที่เพิ่นเอิ้นน่ะพี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าบักเขียพร้าวพ่อใหญ่ตุ่ย ซื้อมาเพียหน่วยทอเพียหน่วยทอบักพร้าว เนี่ยใหญ่อีหลี แต่ว่าพ่อใหญ่ตุ่ยก็บ่อยากใส่สารพิษเงินสิเป็นแมลงเต่าทองหรือว่าอีหยังนี่ล่ะมากัดกินกัดยอดนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่ตุ่ยสิเอาไอ้น้ำน้ำขี้เถ้าน้ำหมักชีวภาพมาฉีดมาหยัง ไอ้น้ำส้มควันไม้มาฉีด เพื่อป้องกันแมลงเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปคลิปนี้พ่อใหญ่ตุ่ยก็พามาเบิ่งสวนเบิ่งอีหยังนี่ล่ะแต่ว่าอันนี้นี่ คือสิบ่รอดดอกนี่ต้นมะต้นมะกรูดพ่อใหญ่ตุ่ยเฮ็ดเฮ็ดรากเขาขาดหลายโพดนี่นี่เห็นบ่ใบเหี่ยวแห้งนี่สงสงสัยสิบ่รอดหรือจังใดก็บ่ยังบ่ทันรู้จักแต่ว่ารดน้ำอยู่เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งสวนพ่อใหญ่ตุ่ยแล้วก็หม่องไทยทำเฮ็ดคลิปเป็นหยังพ่อใหญ่ตุ่ยแล้วบ่มีหม่องสิไปเฮ็ดคลิปก็แค่นี้ล่ะพี่น้องพื้นที่ถ่ายวนไปวนมาซ้ำนี่ล่ะเอา